ไฟกรรม ขุนทอง หลวงพ่อให้มาเรียกเอง นายสมชายบอกหลานชายท่านพระครู โดยไม่สนใจหญิงสาวผู้นั้น นายขุนทองพอได้สติ รู้ว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีงามลงไป จึงพูดกับหล่อนว่า ผมยอมแพ้คุณ ผมผิดเองที่ไม่ทำหน้าที่เจ้าของบ้าน โปรดยกโทษให้ผมสักครั้ง เขายกมือไหว้หล่อน ด้วยความที่เคยมาเข้ากรรมฐานหลายครั้งหลายครา ทำให้สตรีสามีหายได้สติเช่นกัน หล่อนนึกละอายใจ ที่มามีเรื่องมีราวกับหลานชายพระอรหันต์ จึงกล่าวคำขอโทษ ฉันก็ต้องขอโทษเธอด้วย ฉันกังวลเรื่องสามีจนขาดสติ ฉันไม่ควรทำในสิ่งที่น่าละอายเช่นนี้เลย เอาละ ฉันจะไปขอขมาหลวงพ่อท่าน ถ้าเกิดท่านไม่ยกโทษให้ เธอช่วยพูดให้ฉันด้วยนะ คราวนี้หล่อนขอความช่วยเหลือ ไม่เป็นไร คุณไม่ต้องกลัว หลวงลุงท่านไม่เคยโกรธใคร ท่านยกโทษให้กับผู้สำนึกผิดเสมอ นายขุนทองพูดให้กำลังใจหล่อน เพราะท่านเป็นพระอรหันต์นะสิ หญิงสาวสรุป คุณอย่าพูดอย่างนั้นเลยครับ หลวงพ่อท่านไม่ชอบให้ใครคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ นายสมชายพูดขัดขึ้น หล่อนจึงขว้างค้อนให้เขาหนึ่งวง คนทั้งสามพากันออกมานั่งต่อหน้าท่านเจ้าของกุฏิ ท่านพระครูพูดกับสาวสามีหายว่า โยมไม่ต้องกังวลเรื่องสามีนะ แล้วก็ไม่ต้องไปตามให้เสียเวลา พรุ่งนี้เช้าเขาก็กลับ เชื่ออาตมาสิ พอโยมกลับถึงบ้าน ก็จะพบเขาอยู่ที่บ้านแล้ว แต่โยมยังไม่ต้องกลับตอนนี้หรอก รอให้แจ้งเสียก่อน นี่กี่โมงกี่ยามแล้ว ท่านถาม จะตี 3แล้วครับ นายสมชายตอบ เขาอยากให้ท่านพักผ่อน จึงแกล้งบอกเวลาผิดไปเกือบ2 ชั่วโมง อะไรจะตี 3แล้ว ก็เพิ่ง2 ยามไปยกยก ท่านหันไปมองนาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝา นายสมชายรีบบอกว่า นาฬิกาเรือนนี้มันตายครับหลวงพ่อ เอ็งไม่ต้องมาโกหกข้า ระวังจะตกนรก ท่านขู่ทั้งที่รู้ว่าศิษย์ก้นกุฏิ ยอมพูดปดเพราะหวังดีต่อท่าน ผมไม่ตกนรกหรอกครับ ยังไงยังไงหลวงพ่อก็ไม่ยอมให้ศิษย์เอกต้องตกนรก ผมมั่นใจ ชายหนุ่มพูดล้อเลียน รู้สึกตาสว่างขึ้น ข้าไม่ใช่ผู้วิเศษจะได้ห้ามเวรห้ามกรรมได้ ถ้าเองคิดอย่างนั้นแสดงว่าเองตั้งอยู่ในความประมาท ท่านพระครูพูดตามจริง หลวงพ่อคะ หนูกราบขอขมาโทษค่ะ ที่แสดงกริยาไม่สุภาพ ต่อหลวงพ่อ แล้วก็ยังก่อเรื่องวิวาทกับหลานสาวหลานชายหลวงพ่ออีก โปรดอโหสิกรรมให้หนูด้วยนะคะ คนสามีหายกราบขอขมาท่าน หล่อนยินดีปรีดานัก ที่ท่านบอกว่า พอโยมกลับถึงบ้าน ก็จะพบเขาอยู่บ้านแล้ว แสดงว่าเขายังรักหล่อน ถึงจะหายหน้าหายตาไปกับหญิงอื่นบ้าง ก็เพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่ในที่สุดก็ต้องกลับมาตายรัง อาตมาไม่ถือโทษโยมหรอก แต่ก็อยากจะเตือนว่าที่หน้าที่หลังจะทำอะไรพูดอะไร ก็ขอให้ตั้งสติก่อน อย่าให้ความโกรธ ความหึงหวงเข้าครอบงำ โยมก็เคย มาเข้ากรรมฐานหลายครั้งแล้ว ต้องรู้จักเอาความรู้มาใช้ให้ได้ จะได้ไม่เสียชื่อว่าเป็นลูกศิษย์วัดป่ามะม่วง คนที่ไม่รู้ เขาจะมาต่อว่าอาตมาได้ว่า สอนยังไงลูกศิษย์ถึงได้เป็นอย่างนี้ แม้จะไม่ถือโทษโกรธเคือง หากท่านพระครูก็เทศหล่อนค่อนข้างยาว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความเมตตาหล่อนนั่นเอง ท่านรู้ ว่าที่สามีหล่อนหายไปนั้น ไปอยู่กับหมอนวด ครั้นถูกหมอนวดรีดเงินไปหมดแล้ว ก็เลยต้องกลับคืนรัง แล้วเงินทองของเขาที่ขนไปให้ผู้หญิงนั้น ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของหล่อน หาใช่น้ำพักน้ำแรงของเขาไม่ แต่จะว่าไปแล้วมันก็เป็นกรรมของหล่อนที่เคยทำไว้กับผู้หญิงคนนั้น จึงต้องมาชดใช้ อย่างไรก็ตาม การที่หล่อนมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จะทำให้หล่อนหมดเวรหมดกรรมได้ในที่สุด หนูต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่ได้เมตตาให้สติแก่หนู ต่อไปนี้หนูจะพยายามใช้สติให้มากขึ้นค่ะ พูดจบหล่อนก็กราบงามๆ3 ครั้ง ไปหาที่นอนพักก่อนนะ รุ่งเช้าค่อยไป ขุนทองเองพาโยมเข้าไปหาที่พักด้วย ท่านสั่งคู่กรณี นายขุนทองจึงพาหล่อนลุกออกไปหาที่พัก หลวงพ่อพักสงน้ำสงท่าก่อนไม่ดีเหรอครับ นายสมชายออกความเห็น ญาติโยมที่รออยู่เกิดเกรงใจท่าน อีกอย่างหนึ่งพวกเขาก็รู้สึกง่วงด้วย ล่วงเข้าวันใหม่แล้ว โยมผู้ชายคนหนึ่งจึงพูดขึ้นว่า นิมนต์หลวงพ่อพักผ่อนเถอะครับ พวกเราให้หลวงพ่อพักผ่อนก่อนดีไหม ประโยคหลังเขาหันมาถามญาติโยม เมื่อไม่มีเสียงคัดค้าน เขาจึงถือโอกาส นำทุกคนกราบพระ ท่านเจ้าของกุฏิพูดด้วยความห่วงใยว่า นอนค้างที่วัดกันนะ ยังไม่ต้องกลับบ้าน รอให้แจ้งเสียก่อน สมชายช่วยพาญาติโยมไปหาที่นอนด้วย โยมผู้ชายนอนบนศาลาก็ได้ อาคันตุกะลุกออกไปหมดแล้ว ท่านพระครูจึงลุกจากอาสนะไปสรงน้ำ และจึงขึ้นไปทำงานต่อยังกุฏิชั้นบน ท่านจะต้องจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน เมื่อเวลาล่วงไป จะได้รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ตอนอยู่โรงพยาบาล ท่านไม่มีโอกาสทำเช่นนี้ เพราะถูกเข้าเฝือกไว้ ตั้งครึ่งค่อนร่าง ขอบคุณนายแพทย์ประดิษฐ์ที่ช่วยให้ท่านทำอะไรอะไรได้สะดวก เวลา 3:00 ท่านพระครูจึงหยุดทำงาน ท่านต้องการพักผ่อนครึ่งชั่วโมง เพื่อจะตื่นขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดร่วมกับพระในวัดตอน 4:00 จากนั้นก็จะจดบันทึกต่อจนถึงเวลาฉันเช้า ฉันเช้าเสร็จแล้วก็จะลงรับแขกอีก ท่านจะต้องชดเชยเวลาที่อาพาธญาติโยมเขามีความทุกข์กันมา หากท่านไม่ช่วยพวกเขาใครเล่าจะมาช่วย นี่คือหน้าที่ที่ท่านต้องใช้หนี้มนุษย์ ใช้เสียให้หมดหมด เพราะท่านจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกแล้ว เจ้าทุกข์รายแรกของเช้านี้เป็นนายตำรวจยศร้อยโท เขามากับภรรยาผู้ซึ่งเป็นคนบงการชีวิตของเขาทุกอย่าง คุณนายเนื้อทองเคยมาเข้ากรรมฐานที่วัดนี้หลายครั้ง ทว่าหล่อนไม่ได้มาด้วยศรัทธา แต่มาเพราะอยากร่ำอยากรวย เมื่อไม่มีศรัทธาจึงไม่ตั้งใจปฏิบัติ นอกจากนี้ ยังมาชวนคนอื่นคุย ดังนั้นกิเลสตัณหาในตัวหล่อนจึงไม่ลดลง มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น กราบท่านเจ้าของกุฏิแล้ว นายตำรวจจึงเอ่ยขึ้น หลวงพ่อครับ ผมมาขอความเมตตา โปรดช่วยผมด้วย ท่านพระครูนั่งนิ่งไม่พูดว่าอะไร เขาจึงกราบเรียนว่า ลูกชายผมอายุ3 ขวบแล้วยังไม่ยอมพูด ผมพาหมอมาตรวจทั้งหมอโรงพยาบาลรัฐ และหมอโรงพยาบาลเอกชน เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ผมกลุ้มใจมาก จึงพาภรรยามากราบขอความเมตตาจากหลวงพ่อครับ ท่านพระครูพูดเสียงเรียบว่า ไปเปิดทางให้พี่สาว แล้วลูกจะพูดเอง ไม่ต้องไปหาหมอ ที่ลูกเขาไม่ยอมพูดเพราะเขารังเกียจการกระทำของพ่อของแม่ เขารักป้าเขา เพราะว่าป้าเคยเลี้ยง คุณนายเนื้อทองแอบคิดในใจ เปิดก็ได้ พอลูกพูดแล้วค่อยปิด ถ้าปิดอีกคราวนี้ลูกเขาจะไม่ยอมพูดตลอดชีวิตเลย ปิดทางไม่ให้คนเดินน่ะมีบาปมากนะ พระเจ้าสุปพุทธะ นั่งปิดทางไม่ให้พระพุทธเจ้าเสด็จผ่าน บาปกรรมนั้นทำให้พระองค์ถูกธรณีสูบ ญาติโยมฟังเอาไว้นะ อย่าได้เที่ยวปิดทางกั้นขวางคนอื่นเขา ไม่ได้รับความสะดวก ประเดี๋ยวจะถูกธรณีสูบเหมือนพระเจ้าสุปพุทธะ ท่านสอนญาติโยมด้วย นายตำรวจและภรรยาทั้งอายทั้งกลัว จึงตกปากรับคำแน่นหนาว่าจะกลับไปเปิดทางให้พี่สาว แล้วก็ไม่ต้องไปขายที่นะ สมบัติพ่อแม่ให้ไว้อย่าไปขาย ขืนขายจะทำให้หากินไม่ขึ้น ถ้าไม่เชื่ออาตมาพูดก็ไม่ต้องนับถือกันอีกต่อไป ท่านพระครูพูดสำทับ สองสามีภรรยารีบกราบปลกปลก แล้วก็พากันลุกออกไปรู้สึกอับอายขายหน้า เจ้าทุกข์รายที่สองเป็นภรรยาในตำรวจเช่นกัน หล่อนมากับลูกชายคนโต มีเรื่องหนักหนาสาหัสที่จะมาปรึกษาพระอรหันต์ ท่านคะ ดิฉันมีเรื่องจะปรึกษา หล่อนไม่เรียกท่านว่าหลวงพ่อ เหมือนที่คนอื่นๆเรียก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยถือตัวว่าเป็นภรรยาในตำรวจประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่ง หล่อนถือว่าตนอายุมากกว่าท่าน คุณนายมีอะไรก็ว่าไปเลย ท่านพระครูเรียกหล่อนว่าคุณนาย เพราะรู้โดยไม่ต้องให้ใครบอก คือท่านนายพลสามีของดิฉันนะคะ ท่านไปทำงานไม่ได้หลายเดือนแล้ว เพราะ ให้ลูกชายดิฉันเล่าดีกว่าค่ะ ดิฉันรู้สึกกระดากที่จะพูดค่ะ หล่อนบอกให้ลูกชายเป็นคนเล่า ชายหนุ่มวัย30จึงเล่าถวาย คืออย่างนี้ครับท่าน คุณพ่อผมอยู่ๆก็เกิดร้อนขึ้นมาทั้งตัว บ่นแต่ว่าร้อนๆ แล้วท่านก็ไม่ใส่เสื้อผ้า ขอประทานโทษนะครับ กางเกงในสักตัวท่านก็ไม่นุ่ง นุ่งไม่ได้ บอกว่ามันร้อน เมื่อนุ่งผ้าไม่ได้ ท่านก็ไปทำงานไม่ได้ เวลามีเรื่องจะต้องเซ็น เขาก็จะส่งตำรวจผู้ชายถือเรื่องมาให้เซ็นในห้องนอน แล้วในห้องก็จะเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน ต้องติดแอร์2เครื่องครับหลวงพ่อ ผลัดกันเปิด นอกจากแอร์2เครื่อง ก็ยังมีพัดลมขนาดใหญ่อีก2ตัว คือเปิดแอร์ด้วย เปิดพัดลมด้วย ขนาดนั้น ท่านยังบ่นว่าร้อน ผมกับคุณแม่เข้าห้องนั้นกลับรู้สึกว่าเย็นเป็นน้ำแข็ง จนคุณแม่ต้องย้ายห้องนอน เพราะว่าหนาวทนไม่ไหว ค่ะ ดิฉันรู้สึกว่า เข้าไปในโรงน้ำแข็ง แต่นายพลท่านกลับบอกว่าร้อน แม้เสื้อผ้าสักชิ้นก็ไม่ยอมใส่ ลูกชายดิฉันก็พาหมอจากโรงพยาบาลมาตรวจ กี่หมอต่อกี่หมอก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีอะไรผิดปกติ คือทางร่างกายไม่มีอะไรผิดปกติ ลูกชายก็ไปรับจิตแพทย์มาตรวจ เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติเช่นกัน แต่เขาสงสัยว่าอาจจะเป็นโรคจิตชนิดใหม่ ที่แพทย์ทางจิตเวชยังค้นไม่พบได้ นายพลท่านเป็นโรคอะไรคะ ท่านพระครูตอบทันทีว่า โรคกรรมนะคุณนาย โรคอะไรนะคะ คุณนายวัย55ไม่เข้าใจ ท่านเจ้าของกุฏิจึงพูดช้าๆว่า เขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรม หมายความว่าโรคที่ท่านนายพลเป็นนั้น ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค แต่เกิดจากเวรกรรมที่ท่านทำไว้ โรคแบบนี้หมอรักษาไม่ได้ มีวิธีเดียวที่จะให้หายได้ก็คือต้องกินยาของพระพุทธเจ้า แล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะยาที่ท่านว่า ราคาแพงไหม แต่ถึงแพงยังไงดิฉันก็คงจะต้องซื้อให้ท่านกิน ขอให้กินแล้วหายก็แล้วกัน แต่ถ้ากินแล้วไม่หาย ดิฉันจะขอเงินคืนได้หรือเปล่าคะ คุณนายพูดแบบนักธุรกิจ ยาไม่มีขายหรอกคุณนาย ต้องทำเอง อาตมาหมายถึงว่า นายพลท่านต้องทำเอง ท่านจะทำได้ยังไงล่ะคะ เพราะท่านออก นอกห้องไม่ได้เลย ให้ดิฉันกับลูกช่วยทำ ไม่ได้หรอคะ คำว่าคะเริ่มหายไป เพราะคุณนายรู้สึกว่าพระรูปนี้พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง สงสัยว่าหล่อนจะมาผิดวัดเสียแล้ว ทำกรรมแทนกันไม่ได้หรอกคุณนาย อาตมาจะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆก็แล้วกัน สมมุติว่าในพลท่านหิวข้าวหิวน้ำ มากเลย แต่ท่านไม่กินเอง ให้คุณนายกับลูกกินแทน แบบนี้ท่านจะหายหิวไหม จะหายได้ยังไงล่ะ ไม่น่าถาม คุณนายรู้สึกไม่สบอารมณ์ หล่อนคิดว่าท่านน่าจะไปรดน้ำมนต์ให้สามี การรดน้ำมนต์ช่วยไม่ได้หรอกคุณนาย อาตมาไม่ชอบหลอกลวงใคร สมภารวัดป่ามะม่วงพูดราวกับรู้ความคิดของหล่อน ทว่าคุณนายเป็นคนที่ไม่มีกุศลมาแต่เดิม จึงไม่เข้าใจคำพูดของหล่อน หล่อนหันไปพูดกับลูกชายว่า งั้นเราไปวัดอื่นกันเถอะ วัดนี้ไม่ได้เรื่องซะแล้ว ไม่น่าจะมาให้เสียเวลาเลย ถ้าเช่นนั้นก็แล้วแต่โยมเถอะ อาตมาให้ของจริงโยมไม่รับ จะไปเอาของปลอมก็ตามใจ ท่านพระครูเปลี่ยนจากคุณนายมาเป็นโยม เพื่อประท้วงความดื้อรั้น ของคุณนายในพล สองแม่ลูกลุกออกไปแล้ว โยมผู้ชายคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่า ในพลทำไมมีอาการอย่างนั้นล่ะครับหลวงพ่อ ทำไมต้องร้อนมากมายออกอย่างนั้น หรือว่าเขาเล่าเกินความจริง ไม่เกินหรอกโยม นายพลเป็นเช่นนั้นจริงๆ ทั้งนี้ก็เพราะบาปกรรมของเขา เขาทำบาปทำกรรมไว้มาก คุณนายก็มีส่วนร่วมด้วย ถึงไม่ยอมฟังคำแนะนำของอาตมา ไม่มีใครช่วยเขาได้ ในที่สุดก็ต้องตายอย่างทรมาน ตายแล้วก็ตกนรกทันที ที่เขาร้อนนั่นน่ะก็เพราะว่าใกล้นรกเข้าไปแล้ว โยมเคยได้ยินไหมที่เขาพูดกันว่า ไฟไหนเล่าร้อนเท่าไฟนรก คนที่ทำกรรมไว้มากก็ต้องตกนรกตามกรรมที่ทำ และทำไมคนอื่นๆที่ทำความชั่วจึงไม่เป็นอย่างนายพลล่ะครับหลวงพ่อ เพราะเขายังเสวยผลแห่งกรรมดีอยู่ แต่รายนายพลน่ะ กรรมดีให้ผลหมดแล้ว กรรมชั่วจึงมาให้ผล เขาไม่สร้างกรรมดีเพิ่ม จึงไม่มีศรัทธาปสาทะในคำสอนของพระพุทธเจ้า ในอนาคตจะทำให้คนทำบาปทำกรรมกันมากขึ้น พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็จะไม่สร้างความดีกัน เพราะมัวไปหลงไหลกับลาภสักการะอันเป็นวัตถุธรรม ไม่ใช่ ไม่ได้ใส่ใจในพระศาสนธรรม นี่อาตมาหมายถึงพระสงฆ์ส่วนใหญ่นะ ไม่ได้เมาเอาทั้งหมด เพราะพระดีๆก็ยังมีอยู่ แต่ก็เป็นส่วนน้อย น่าเศร้านะครับ คนไทยโชคดีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา แต่น่าเสียดายที่ไม่เอาของดีมาใช้ ฝรั่งเขาอยู่คนละซีกโลกกับเรา แต่เขากลับสนใจ พากันมาบวชมากมายที่วัดป่านานาชาติ จังหวัดอุบลราชธานี บวชแล้วท่านก็ปฏิบัติธรรมอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ไม่ได้สนใจลาภสักการะเหมือนพระไทยส่วนใหญ่ ผมเห็นแล้วรู้สึกศรัทธามากครับ บุรุษนั้นกล่าวจากใจจริง ในอนาคตพระพุทธศาสนาจะไปเจริญรุ่งเรืองอยู่ในประเทศตะวันตก เพราะคนไทยเขาไม่สนใจของดีในตัวมีอยู่ มัวแต่วิ่งตามอารยธรรมฝรั่ง ส่วนฝรั่งกลับมาได้ของดีจากเมืองไทย พวกนักศึกษาที่ไปเรียนเมืองนอก จะนำขบวนการศึกษามาใช้ เอาของไทยออกไป แล้วระบบการศึกษาก็มีปัญหา เยาวชนคือผู้รับกรรม พวกเขาจะทำตัวเสียหายกันมาก เพราะผู้ใหญ่ให้ในสิ่งที่ทำลายพวกเขา โยมจำของอาตมาไว้นะในอนาคตเด็กไทยจะเสียหายมาก ทั้งเรื่องทางเพศ และเรื่องยาเสพติด ครูบาอาจารย์หรือแม้แต่พระสงฆ์ และตำรวจก็เอายาเสพติดมาขายในโรงเรียน ในวัด พวกที่ไม่มีความร่วมมือก็จะถูกฆ่าตายอย่างทารุณ บางคนทำเพราะความโลภ แต่บางคนก็จำใจทำ เพื่อให้ได้รักษาชีวิต คนดีจะถูกทำร้าย คนชั่วจะมีอำนาจ แต่โยมก็ไม่ต้องกลัว กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีฉันใด เมืองไทยจะไม่สิ้นคนดีฉันนั้น ประเทศไทยมีดวงพระวิญญาณของบูรพมหากษัตริย์ ปกป้องคุ้มครองอยู่ ถึงอย่างไรก็ไม่มีวันพินาศ ในที่สุด คนชั่วทั้งหลายก็พินาศไปเอง ขอให้ญาติโยมจงหมั่นสวดมนต์ภาวนา ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นเนืองนิด จะได้รอดพ้นจากพยันอันตรายทั้งหลาย โปรดมั่นใจในความดีที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ ธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมวะหาติ ธรรมอันบุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว ถ้าโยมไม่สร้างความดี โยมก็จะหนีความชั่วไม่ได้ อาตมาถึงสอนญาติโยมเสมอว่า เราเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ ต้องสร้างความดีให้หนีความชั่ว จะได้ไม่ถูกตราหน้าว่า เกิดมารกโลก รกแผ่นดิน ท่านพระครูกำลังจะพูดต่อก็มีอันต้องหยุด เพราะว่านายสมชาติ น้องชายนายสมชายวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามารายงานว่า หลวงพ่อครับ ยุ่งใหญ่แล้วครับ หลวงพี่บัวเหียว หลวงพี่บัวเหียว บัวเหียวเป็นอะไรหรือ ท่านพระครูถาม สมชายเป็นห่วงว่าน้องชายจะกลายเป็นน้องสาว เพราะความสนิทสนมกลมเกลียวกับขุนทอง จึงส่งน้องชายไปเป็นลูกศิษย์รับใช้ใกล้ชิด ของพระบัวเหียว นายสมชายจึงค่อยเป็นผู้ชายเต็มเนื้อเต็มตัวขึ้นมาอีกครั้ง ท่านพญาโยม ไปไกลจนกู่ไม่กลับแล้วครับ ไปไกลขนาดไหนล่ะ ถึงเชียงใหม่ หรือว่าถึงเชียงราย พระอาพาธยังคงมีอารมณ์ขัน ถึงพม่ามั้งครับ หลวงพ่อไปดูเองดีกว่า นิมนต์เดี๋ยวนี้เลยครับ ไม่งั้นพวกนั้นหลุดโลกไป ผมไม่รู้ด้วยนะครับ ขนาดนั้นเชียวหรือ งั้นพาข้าไปดูหน่อย ญาติโยมรอประเดี๋ยวนะ อาตมาขอไปดูพระบัวเหียวสักหน่อย ท่านลุกจากอาสนะ ญาติโยมพากันหลีกทางให้ท่านเดิน นายสมชายกับนายสมชาติเดินตามไปด้วย เมื่อท่านเดินออกจากกุฏิได้ 2-3 ก้าว ก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมาจากหอประชุมเจริญชัย ครั้นเดินเข้าไปใกล้ เสียงหัวเราะก็ยิ่งดังขึ้น และเมื่อท่านเดินขึ้นไปนั่งอย่างอาสนะ ญาติโยมชายหญิงกำลังนั่งในท่าสมาธิก็เปลี่ยนเป็นท่านั่งคุกเข่า แล้วก็พากันกราบท่าน3 ครั้ง ทั้งที่ยังหัวเราะอยู่ พระบัวเหียวนั่งหน้าตูม เพราะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ท่านพระครูจึงพูดผ่านไมโครโฟนว่า ขอให้ญาติโยมตั้งสติให้ดี กำหนดว่าหยุดหัวเราะ หยุดหัวเราะ3 ครั้ง ญาติโยมทำตาม ปรากฏว่าหยุดหัวเราะได้ประมาณครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งยังกำหนดไม่ได้ นั่งหัวเราะอยู่อย่างนั้น ท่านพระครูจึงจำต้องสั่งแบบเดิมอีก นั่นแหละเสียงหัวเราะจึงเงียบลงไป เกิดอะไรขึ้น ไหนโยมลองเล่าให้อาตมาฟังสิ ท่านบอกโยมผู้ชายที่นั่งแถวหน้าสุด พระโยมผู้นั้นถึงเล่าว่า คืออย่างนี้ครับหลวงพ่อ อาจารย์มหาบัวเหียว สั่งให้พวกเราเดิน1 ชั่วโมง นั่ง1 ชั่วโมง พอเดินเสร็จ พวกเราจะนั่ง นั่งไม่ได้ถึง20 นาที โยมคนหนึ่งก็ผายลมออกมาเสียงดังๆ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งตาม อีกคนหนึ่งก็ตามๆกันมา ถึง5 ราย คือผายลมบ่อยๆกัน เหมือนคนหนึ่งเริ่ม อีกคนหนึ่งรับ รับต่อๆกัน เสียงปาด ปุ้ง ปาด ปาด ปุ้ง ปุ้ง มีปาด3 ปุ้ง3ครับ เขาอธิบายได้ละเอียดละออ เพราะตอนเกิดเหตุการณ์ จิตกำลังเป็นสมาธิ พระบัวเหียวเสริมว่า พอเป็นเช่นนั้น ญาติโยมก็หัวเราะกันไม่หยุด ผมก็บอกให้กำหนดหัวเราะหนอ หัวเราะหนอ พวกเขาก็ไม่หยุดครับ อ้าว ก็ท่านให้กำหนดหัวเราะ เขาก็หัวเราะนะสิ ต้องบอกให้เขากำหนดว่าหยุดหัวเราะถึงจะถูก แล้วกัน บัวเหียวถูกตำหนิ